สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ขับรถไฟฟ้า ฮือฮา เศรษฐา โชว์ขับรถไฟฟ้า จากบ้านเข้าทำเนียบรัฐบาล ส่องเลยเลขทะเบียน เจ้าตัวเผย อยากย้อนความหลัง สมัยเป็นนักธุรกิจ เพราะการขับรถเป็นความสุขอย่างหนึ่ง เมื่อเวลา 9:10 น.วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาล ซึ่งวันนี้นายกได้สร้างความฮือฮา โดยได้ขับรถยนต์ยี่ห้อ เฟียต อบาร์ต ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากยุโรป สี yellow green ทะเบียน สท30 กรุงเทพมหานคร โดยราคาในตลาดอยู่ที่ 2.38 ล้านบาท จากบ้านพักย่านสุขุมวิท มาทำเนียบรัฐบาลด้วยตนเอง นายกกล่าวว่าอยากขับรถบ้าง เพราะมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง เหมือนสมัยที่เป็นนักธุรกิจที่ขับรถเอง ซึ่งรถคันนี้เป็นรถที่ลูกสาวซื้อมา เพราะเห็นว่าสวยดี และเป็นรถไฟฟ้าด้วย ทั้งนี้หนึ่งในภารกิจของนายกเวลา 10:30 น.จะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบาย ยานยนต์ไฟฟ้า ครั้งที่ 1/2567 ที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับทะเบียนรถไฟฟ้าคันดังกล่าว ทะเบียนรถสท30 มาจากอักษรย่อชื่อนายเศรษฐาคือสทและ 30 คือนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ